Markov Talk สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Markov Talk The Memoryless Podcast เอ๊ะ ครั้งก่อนนี้ผมจบตรงไหนไปนะ อ๋อ รู้สึกเหมือนกับว่าผมจะจบตรงที่เล่าให้ฟังว่าปีก่อนเนี่ยผมหนีร้อนไปพึ่งเย็นที่ Patagonia ซึ่งก็น่าจะเป็นสถานที่ที่น่าจะไกลสุดที่จะไปได้จากประเทศไทยที่หนึ่งแล้วนั่นเองนะครับ อีกทั้งยังไปเป็นเดือนอีกด้วย แอบบ้าเหมือนกันนะครับเนี่ยจะว่าไปแล้ว แต่ก็ไปมาแล้วนะครับ แล้วก็รอดกลับมาตรงนี้แล้ว ไปมารวมทั้งสิ้น สี่ ประเทศด้วยกันครับ ได้แก่ชิลี อาร์เจนตินา บราซิล แล้วก็อุรุกวัย ในทริปนี้นะครับ ผมเองก็ได้ทำอะไรหลายอย่างมากเลยตามประสาที่คน outdoorsy จะทำได้ ตั้งแต่ไปเดินป่า ห้า วัน สี่ คืน แปดสิบ กิโลเมตร พร้อมสัมภาระหนักอึ้ง สามสิบ กิโลกรัมบนหลังที่ W Trek อุทยานแห่งชาติตอเรสเดลไปเน่ของชิลี รวมถึงยังได้ไปดูธารน้ำแข็ง ไปดูน้องเพนกวินอวบๆอ้วนๆน่ารักที่เกาะเทียราเดลฟูเอโกแล้วก็เป็นคนไทยคนที่สองที่มีโอกาสได้ไปเหยียบเมืองใต้สุดขอบโลกของประเทศชิลี อีกทั้งยังได้ลิ้มรสสเต็กชั้นเลิศ แล้วก็ไวน์ชั้นดีของอาร์เจนตินา เรียกได้ว่าเมากันไปข้างหนึ่งเลยนะครับ แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นเนี่ยก็ยังมีอีกมุมหนึ่งอาทิเช่น ได้ไปสัมผัสประสบการณ์เงินเฟ้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกๆที่อาร์เจนตินา รวมถึงไปเป็นดาราของเหล่าวัยรุ่นฟันน้ำนมที่อาร์เจนตินาอีกด้วย โอ้โห เรื่องพวกนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเล่าให้ฟังได้อีกเป็นกระตักเลยครับ เดี๋ยวเอาไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่หวังโซ่มาคอฟเนี่ยจะวนกลับมาถึงเรื่องนี้ ผมสัญญาว่าเดี๋ยวจะกลับมาเล่าถึงทริปนี้ให้ฟังแน่นอนครับ มีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้เนี่ยคงต้องเป็นเรื่องอื่น เพราะวันนี้อยากจะหักมุมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นจะเดาง่ายเกินไป เพราะว่าพอพูดถึงชิลีกับอาร์เจนตินาเนี่ยในมุมมองของคนไทยเรา เรามักจะนึกถึงแต่ฟุตบอล หรือไม่ก็เมสซี่ หรือไม่ก็มักจะนึกถึง Patagonia เนี่ยแหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพจต่างๆที่เป็นเพจถ่ายรูปหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็จะพาคนไปเที่ยวกันเยอะแยะมากมาย ดังนั้นในมุมมองของคนไทยส่วนมากก็มักจะมองถึงสองประเทศนี้ในมุมนี้ แต่ผมเองนะครับในวันนี้อยากจะลองมาเล่าถึงชิลีและอาร์เจนตินาในมุมมองใหม่ที่บางท่านอาจจะเคยได้ยินแล้ว แต่ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยได้ยิน เพราะว่าอเมริกาใต้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นทวีปที่ไกลเรามาก แต่ว่าประวัติศาสตร์เขาเนี่ยใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันยันอนาคตเลยก็ว่าได้ เอ๊ะ พอโจหัวแบบนี้เนี่ยผมจะพูดว่าอะไรนอพอพูดถึงอนาคตอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอฟังกันนะครับเท้าความไปถึงชิลีและอาร์เจนตินา ถ้าหากว่าย้อนเวลากลับไปในช่วงเร็วๆนี้นะครับ ก็คือคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า สเปนยังคงเป็นเจ้าอาณานิคมหลักของประเทศในแถบโลกใหม่ตั้งแต่เม็กซิโกลงมาถึงชิลีอาร์เจนตินาเลยนะครับ แต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดประเทศต่างๆที่เรารู้จักกันดีในปัจจุบันขึ้นมา ซึ่งจุดเปลี่ยนจุดนั้นก็คือ Napoleonic War หรือสงครามนโปเลียนนั่นเอง เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยนโปเลียนเพิ่งจะปฏิวัติฝรั่งเศสไปหมาดๆใช่ไหมครับนโปเลียนเองก็เป็นหนึ่งในคณะปฏิวัติฝรั่งเศสในยุคแรกอีกด้วย แต่สุดท้ายแล้วก็ตั้งตนเองเป็นจักรพรรดิแล้วก็ทำสงครามเพื่อเผยแพร่แนวคิดต่างๆที่เกิดขึ้นในยุคปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยไปทั่วยุโรปเลยจนอำนาจเก่าๆในยุโรปหลายประเทศเนี่ยไม่พอใจก็ประกาศสงครามรุมสกรัมนโปเลียนจนเป็นสงครามที่ใหญ่สุดในยุโรปในประวัติศาสตร์นับจนถึงตอนนั้นเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่านโปเลียนในตอนนั้นเนี่ยทำสงครามกับมหาอำนาจยุโรปสมัยนั้นได้แก่อังกฤษปรัสเซียออสเตรียแล้วก็รัสเซียเป็นหลักเลยนะครับคือสี่มหาอำนาจเนี่ยรุมยำนโปเลียนอยู่แต่ฝั่งนโปเลียนเนี่ยเอาเข้าจริงก็ไม่ได้มีเพียงแค่ฝรั่งเศสนะครับนอกเหนือจากฝรั่งเศสแล้วนโปเลียนยังมีกองกำลังจากสเปนแล้วก็อิตาลีเข้ามาช่วยด้วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนโปเลียนก็ได้แต่งตั้งคนของตนเองนะครับขึ้นไปปกครองสเปนแล้วก็อิตาลีซึ่งในเคสของสเปนเนี่ยก็คือพี่ชายของนโปเลียนเนี่ยแหละครับเป็นจักรพรรดิของสเปนนามสกุลเดียวกันด้วยโบนาปาร์ตเพราะฉะนั้นตอนนั้นสเปนก็เลยเป็นสิ่งที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า client state หรือว่ารัฐลูกค้าให้กับฝรั่งเศสเมื่อฝรั่งเศสเรียกให้สเปนทำอะไรสเปนก็ต้องทำให้ฝรั่งเศสและทีเนี้ยก็มียุทธนาวีหนึ่งในสงครามนโปเลียนเนี้ยซึ่งมีชื่อว่ายุทธนาวีทราฟัลกาซึ่งเกิดขึ้นตรงแถวแถวตรงช่องแคบยิบรอลตาแถวแถวสเปนตอนนั้นเนี่ยอังกฤษทำยุทธนาวีกับสเปนบวกกับฝรั่งเศสสองประเทศรวมกันซึ่งอังกฤษตอนนั้นเนี่ยก็โอ้โหเรียกได้ว่าทั้งเรือทั้งผู้คนเนี่ยมีน้อยกว่าฝั่งสเปนกับฝรั่งเศสเนี่ยเยอะมากแต่ว่าผลของยุทธนาวีทราฟาลกาเนี่ยนะครับก็จบลงด้วยชัยชนะของอังกฤษแบบถล่มทลายเลยนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าอังกฤษจะมีคนน้อยกว่าแล้วก็มีเรือน้อยกว่าแต่ว่าทางฝั่งอังกฤษเนี่ยนะครับก็ยังสามารถที่จะทำให้ฝั่งฝรั่งเศสกับสเปนเนี่ยสูญเสียทหารเรือเป็นจำนวนมากแล้วก็ยังสามารถยึดเรือใหญ่ๆของฝรั่งเศสกับสเปนได้มามากอีกด้วยเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นหนึ่งในยุทธนาวีที่ยิ่งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษเลยก็ว่าได้และอังกฤษเองเนี่ยก็เฉลิมฉลองชัยชนะแห่งยุทธนาวีนี้ที่กรุงลอนดอนด้วยการสร้างจัตุรัสที่ชื่อว่า Trafalgar Square ซึ่งเป็นการรำลึกถึงยุทธนาวีครั้งนี้นี่เองแล้วก็จะมีเสาที่ข้างบนสลักเป็นรูปเหมือนของนายพลเรือฮอราติโอเนลสันซึ่งเป็นแม่ทัพเรือสำคัญที่นำมาสู่ชัยชนะในครั้งนี้ด้วยผลของยุทธนาวีนี้ทำให้สเปนเนี่ยซึ่งเดิมเคยมีชื่อเสียงว่ากองทัพเรือของสเปนยิ่งใหญ่เกรียงไกรจนสามารถที่จะสร้างอาณานิคมในโลกใหม่ได้มานานหลายร้อยปีจนเมื่อเกิดการพ่ายแพ้สเปนก็ไม่สามารถที่จะมีกองเรือที่จะคอยควบคุมอาณานิคมให้อยู่ในลู่ทางได้อีกต่อไปดังนั้นอาณานิคมของสเปนที่อยู่ในโลกใหม่ไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโกหรือว่าแกรนด์โคลัมเบียลงไปถึงชิลีอาร์เจนตินาก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะสหรัฐอเมริกาก็ประกาศเอกราชไปแล้วเมื่อปีหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกแล้วก็หลังจากนั้นอีกไม่นานฝรั่งเศสก็เกิดการปฏิวัติแนวคิดพวกนี้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฉันควรจะมีสิทธิ์ที่จะกำหนดอนาคตของตนเองเนี่ยก็เริ่มเกิดขึ้นมา และทีนี้ก็เลยเริ่มเกิดเป็นบุคคลในฝั่งทางลาตินอเมริกาที่มีแนวคิดเกี่ยวกับการแยกตัวเป็นเอกราชจากสเปนขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับจนเกิดเป็นห่วงโซ่ที่ทำให้หลากหลายประเทศในลาตินอเมริกาเนี่ยนะครับแยกตัวเป็นเอกราชจากสเปนได้ในที่สุดซึ่งแน่นอนว่าสองประเทศที่เป็นดาวเด่นของเราในพอดแคสต์นี้ก็คือชิลีและอาร์เจนตินาก็แยกตัวออกจากสเปนในช่วงเวลาเดียวกันนี้เช่นเดียวกันแต่ว่าก็ใช่ว่าสองประเทศนี้จะมีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกันมากถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านกันก็ตาม เพราะว่าด้วยสภาพภูมิศาสตร์ครับชิลีเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ทางฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ส่วนอาร์เจนตินาเนี่ยอยู่ทางฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกและสองประเทศนี้มีความยาวจากเหนือลงใต้ค่อนข้างมากและมีพรมแดนทางบกเป็นเทือกเขาแอนดีสอันสูงชันดังนั้นการติดต่อคมนาคมระหว่างชิลีกับอาร์เจนตินาเนี่ยแน่นอนครับว่าเป็นไปได้ค่อนข้างลำบากเพราะว่าอะไรครับถึงแม้ว่าเมืองหลวงของสองประเทศนี้นะครับอย่างซานติอาโกแล้วก็โบโนสไอเรสเนี่ยจะอยู่ละติจูดที่ใกล้เคียงกันแต่ว่าการเดินทางทางบกเนี่ยโอ้โหต้องข้ามเขาครับผมดังนั้นเนี่ยลำบากแน่นอนครับในปี หนึ่งพันแปดร้อย something เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าจะ communicate กันค้าขายกันทางเรือล่ะ ก็ง่ายซะที่ไหนล่ะครับเพราะว่าโอ้โหอยู่คนละฝั่งมหาสมุทรแล้วทีเนี้ยทั้งซานติอาโกแล้วก็โบโนสไอเรสเนี่ยก็อยู่ค่อนข้างที่จะกลางๆของประเทศที่ยาวๆทั้งคู่เลยดังนั้นการจะแล่นเรือระหว่างเมืองหลวงที่เป็นจุดศูนย์กลางประชากรของสองประเทศนี้เนี่ยก็จะต้องไปอ้อมนู่นเลยครับจุดปลายสุดของทวีปอเมริกาใต้ซึ่งมีชื่อเสียงมากเรื่องลมพายุแล้วก็คลื่นลมที่ไม่ค่อยจะเป็นใจสักเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยการติดต่อสื่อสารระหว่างชิลีกับอาร์เจนตินาในอดีตเนี่ยก็เลยไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ดังนั้นสองประเทศนี้เวลาจะมีอะไรกับเพื่อนบ้านเนี่ยก็มักจะเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งมหาสมุทรเดียวกันซะมากกว่าโดยในทางฝั่งชิลีเนี่ยนะครับก็จะไปเกี่ยวพันกับประเทศเปรูแล้วก็โบลิเวียส่วนทางฝั่งอาร์เจนตินาเนี่ยก็จะไปเกี่ยวพันกับทางบราซิลแล้วก็อุรุกวัยครับทีเนี้ยพอมาพูดถึงประวัติศาสตร์ของชิลีเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยครับว่าก็ฟังแล้วเนี่ยก็น่าตื่นเต้นแล้วก็แซบใช้ได้เลยแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ทำให้เพื่อนบ้านสองประเทศในฝั่งนั้นเนี่ยไม่ถูกกันจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอดีว่าหลังจากที่ชิลีเนี่ยเป็นเอกราชจากสเปนได้ไม่นานเปรูกับโบลิเวียเนี่ยกับชิลีก็ทำสงครามกันโดยที่ชิลีอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วก็เปรูกับโบลิเวียอยู่อีกฝั่งหนึ่งและทีเนี้ยบราซิลซึ่งเป็นพี่เบิ้มแห่งอเมริกาใต้ก็ให้การสนับสนุนชิลีอยู่และผลของสงครามครั้งนี้ก็จบลงด้วยชัยชนะของชิลีซึ่งแต่ก่อนเนี่ยโบลิเวียเป็นประเทศที่มีทางออกมหาสมุทรแปซิฟิกแต่เนื่องจากว่าในสงครามนี้ที่ชิลีเป็นผู้ชนะสงครามเนี่ยโบลิเวียก็ต้องสูญเสียทางออกมหาสมุทรแปซิฟิกตรงนี้ให้กับชิลีและทีนี้ดินแดนที่โบลิเวียสูญเสียไปเนี่ยกลับกลายเป็นโชคอันมหาศาลของชิลีเพราะว่าดินแดนที่โบลิเวียเสียไปเนี่ยปัจจุบันก็คือบริเวณที่เรารู้จักกันในนามของทะเลทรายอาตากามาซึ่งเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งสุดในโลกเอ้า แห้งแล้งอย่างเงี้ยมันจะไปมีค่าอะไรกับชิลีอะครับ มีสิครับ เพราะว่าทะเลทรายแห่งนี้อุดมไปด้วยแร่ธาตุมากมาย รวมถึงทองแดงซึ่งเป็นสินค้าส่งออกหลักของชิลี ซึ่งทองแดงเนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้ชิลีเนี่ยเริ่มเป็นประเทศที่ร่ำรวยสร้างฐานะทางเศรษฐกิจขึ้นมา จนกระทั่งในปัจจุบันเนี่ยชิลีเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นประเทศที่มีอัตราการพัฒนาคุณภาพชีวิตมนุษย์ที่สูงที่สุดในทวีปอเมริกาใต้อ้างอิงจากดัชนี เอช ดี ไอ นะครับไม่ใช่เพียงแค่ เอช ดี ไอ เท่านั้น จี ดี พี เฉลี่ยต่อหัวก็สูงสุดในอเมริกาใต้มาตลอดเลย ดังนั้นชิลีเนี่ยเป็นประเทศที่โมเดลการพัฒนาเขาน่าสนใจ นอกเหนือจากนี้การทุจริตคอร์รัปชันโดยดัชนี Corruption Perception Index ของชิลีก็ถือว่าดีกว่าเพื่อนบ้านแบบมากโขเลย พูดได้ว่าดัชนีพวกนี้ของชิลีเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกับประเทศในยุโรปเลยก็ว่าได้ แต่ในปัจจุบันชิลีก็ยังมีข้อเสียในเรื่องของ income inequality ก็คือความไม่เท่าเทียมกันของรายได้ ซึ่งก็ต้องแก้กันต่อไปนะครับ แต่ว่าชิลีเนี่ยก็ถือว่าเป็น poster boy เป็นโมเดลของการพัฒนาในลาตินอเมริกาประเทศหนึ่งเลย ทีนี้ลองตัดภาพมายังอีกฝั่งหนึ่งของมหาสมุทรบ้างนะครับ ก็คืออาร์เจนตินา ทีนี้ผมกล่าวไปว่าอาร์เจนตินาเนี่ยประวัติศาสตร์จะเกี่ยวพันกับฝั่งแอตแลนติก เมื่ออยู่ฝั่งแอตแลนติกเนี่ยดังนั้นอาร์เจนตินาก็เลยจะผูกพันกับประเทศที่อยู่ฝั่งแอตแลนติก ไม่ว่าจะเป็นยุโรป หรือแม้กระทั่งอเมริกาฝั่งตะวันออกนะครับ ทีเนี้ยความร่ำรวยของอาร์เจนตินาที่เราเคยได้ยินมาในอดีตว่าโอ้โหอาร์เจนตินาแต่ก่อนเนี่ยร่ำรวยเหลือเกิน แต่ว่าปัจจุบันเป็นประเทศตกอับ มันมีที่มาจากประวัติศาสตร์ตั้งแต่แยกตัวเป็นเอกราชครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะขอเล่าให้ฟังแบบพอสังเขปว่าเอ๊ะอาร์เจนตินาเนี่ยทำไมเขารวยได้ยังไง แล้วจากความร่ำรวยอู้ฟู่ของอาร์เจนตินาเนี่ยทำไมปัจจุบันถึงอยู่ในสภาพนี้ กลายเป็นสิ่งที่เราต้องเอามาเป็นกรณีศึกษาในเรื่องของเศรษฐกิจจนถึงทุกวันนี้ เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันครับ อาร์เจนตินาเนี่ยถ้าเราพูดถึงประเทศนี้คนไทยอาจจะมองถึงเมสซี่บอลโลก หรือว่าโป๊ปฟรานซิสนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครตามข่าวสารบ้านเมืองหน่อยก็จะมองว่าอ๋อเงินเฟ้อเศรษฐกิจแย่ใช่ไหมครับ แน่นอนครับว่าทุกอย่างมีที่มา หลังจากที่อาร์เจนตินาเป็นเอกราชจากสเปนนะครับก็ได้ทำการค้าขายกับมหาอำนาจทางยุโรปในสมัยนั้นก็คืออังกฤษ ซึ่งก็มีอาณานิคมกว้างใหญ่ไพศาลทั่วโลกรวมไปถึงอินเดียด้วย ทีนี้อังกฤษเป็นมหาอำนาจที่ค่อนข้างจะขาดแคลนอาหาร แต่อาร์เจนตินาเนี่ยโอ้โหทำเลภูมิศาสตร์เขาดีเยี่ยมมากครับ เพราะว่าตอนกลางประเทศเขามีทุ่งหญ้าปัมปาส ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะมากกับการเลี้ยงสัตว์ อาทิเช่น เนื้อวัวเป็นต้นนะครับ แล้วอีกทั้งยังมีดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะกับการปลูกพืชทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดถั่วเหลือง ดังนั้นอังกฤษเนี่ยก็นำเข้าสินค้าเกษตรพวกนี้จากอาร์เจนตินาเป็นจำนวนมากไปเลี้ยงอาณานิคมของตนเอง ซึ่งเงินจากมหาอำนาจอย่างอังกฤษเนี่ยครับก็ไหลเข้ามาไหลเข้ามาหาอาร์เจนตินาจนอาร์เจนตินาเนี่ยกลายเป็นมหาอำนาจทางการเกษตร ส่งออกสินค้าเกษตรให้กับอังกฤษจนร่ำรวย กาลเวลาก็ดำเนินมาถึงปีช่วง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยอาร์เจนตินาได้รับรายได้จากการค้าขายกับอังกฤษเนี่ยมากซะจนว่าโอ้โหบัวโนสไอเรสเนี่ยเป็นเมืองที่สถาปัตยกรรมสวยเวอร์วังอลังการมากครับจนมีสมญานามว่าเป็นปารีสแห่งลาตินอเมริกาเลยทีเดียวผมเคยไปมาแล้วผมบอกเลยครับว่าทึ่งจริงๆตึกเขาสวยจริงๆครับ แต่ว่าพอสงครามโลกครั้งที่สองจบลงปุ๊บเนี่ย วิกฤตและหายนะของอาร์เจนตินาก็เริ่มขึ้นนับตั้งแต่ตอนนั้นนั่นเองเพราะว่าอังกฤษนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชนะสงครามโลกครั้งที่สองก็ตามแต่ผลของสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยทำให้อังกฤษต้องใช้เงินไปกับสงครามมากและนอกเหนือจากนั้นอังกฤษก็ยังสูญเสียอาณานิคมไปแทบทั้งหมดรวมถึงอินเดียซึ่งเป็นแหล่งประชากรของตนเองอีกด้วยดังนั้นเนี่ยอังกฤษก็ไม่เหลือเงินที่จะมาซื้อสินค้าเกษตรอาร์เจนตินาได้เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วและโลกก็ยังเกิดมหาอำนาจใหม่หลังสงครามโลกครั้งที่สองก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองครับซึ่งถามว่าอเมริกายังต้องการอาหารจากอาร์เจนตินาไหมก็คงไม่ใช่ไหมครับเพราะเขาเองก็มีที่ราบเกรทเพลนที่ทำให้เขาเองก็เป็นมหาอำนาจทางการเกษตรด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วดังนั้นเมื่อรายได้จากการเกษตรที่เคยได้มาง่ายๆเหือดหายไปเงินที่จะต้องเอามาหล่อเลี้ยงสร้างความอู้ฟู่ของประเทศเนี่ยก็เริ่มเหือดหายเช่นเดียวกันเมื่อประเทศเริ่มเข้าสู่ภาวะถดถอยข้าวยากหมากแพงหลังสงครามก็เลยเกิดแนวคิดทางการเมืองแบบสุดขั้วแบบหนึ่งซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่าเปรอนิซึมนะครับซึ่งก็จะมาจากอดีตประธานาธิบดีชื่อฮวนเปรอนซึ่งมีภรรยาเป็นดาราสาวสวยเอวาเปรองซึ่งก็เป็นปากเป็นเสียงให้กับสามีซึ่งเป็นมหาบดีเพื่อที่จะกระจายแนวคิดในเรื่องของรัฐสวัสดิการที่จะให้ทุกอย่างกับประชาชนไม่ว่าจะเป็นการศึกษาฟรีการสาธารณสุขฟรีเรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าฟังดูแล้วมันก็ฟังดูดีใช่ไหมครับประชาชนได้สวัสดิการดีดีจริงครับแต่ว่าปัญหามาอยู่ตรงนี้ครับถ้าเราไม่มีเงินพอแล้วเราจะเอาเงินจากไหนมาทำอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับอาร์เจนตินาหลังสงครามเนี่ยขาดแคลนเงินมากเพราะว่ารายได้จากการเกษตรเนี่ยเหือดหายไปและทีเนี้ยทางอาร์เจนตินาเอาเงินจากไหนมาทำสวัสดิการพวกนี้ก็พิมพ์เงินเองใช่ไหมล่ะครับพิมพ์เงินเองเลยจนเกิดปัญหาเงินเฟ้อเรื้อรังที่ก็ยังแก้ไม่ตกจนถึงปัจจุบันและซ้ำร้ายไปกว่านั้นการเมืองอาร์เจนตินาเนี่ยก็มีการสลับขั้วบ่อยมากนะครับขั้วเปรอนเนี่ยก็เป็นอีกสุดขั้วแบบหนึ่งและทีเนี้ยพอคนเริ่มเบื่อฝั่งเปรอนแล้วเขาก็เปลี่ยนขั้วใหม่ซึ่งขั้วใหม่เนี่ยก็จะเป็นการเอื้อนายทุนสุดขั้วอีกประมาณหนึ่งเช่นเดียวกันแปรรูปรัฐวิสาหกิจขายทรัพย์สินให้ต่างชาติดังนั้นเนี่ยอาร์เจนตินาก็เลยจมปลักอยู่กับวงจรอุบาทที่การเมืองเปลี่ยนขั้วแบบสุดขั้วสองฝั่งตลอดเวลาเช่นนี้มาเป็นเวลาหลายสิบปีตั้งแต่ช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนั่นแหละครับเลยเป็นสาเหตุให้อาร์เจนตินาเนี่ยเสียโอกาสทางเศรษฐกิจไปเป็นจำนวนมากและไม่สามารถจะแก้ปัญหาเงินเฟ้อได้อย่างเป็นรูปธรรมเสียทีนี่แหละครับก็เป็นบทเรียนของเศรษฐศาสตร์หนึ่งศูนย์หนึ่งคร่าวๆสำหรับอาร์เจนตินาตัดภาพมายังปัจจุบันนะครับชิลีกับอาร์เจนตินาเนี่ยที่ปัจจุบันดูเหมือนจะกลายเป็นเพื่อนบ้านที่ต่างกันสุดขั้วประเทศฝั่งแปซิฟิกอย่างชิลีเนี่ยร่ำรวยมากเป็นโมเดลของการพัฒนาแห่งลาตินอเมริกาแต่อาร์เจนตินาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าจมปลักอยู่กับปัญหาเศรษฐกิจที่แก้ไม่ตกมาเป็นสิบสิบปีแต่ว่าในปัจจุบันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้สองประเทศนี้กำลังหันเข้ามาจับมือเป็นพันธมิตรกันนะครับและสิ่งนั้นก็คือแทมแทแทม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  ก็คือแร่หนึ่งซึ่งจะมามีบทบาทในโลกยุคใหม่ในอนาคตก็คือแร่ลิเธียมนั่นเองครับผม แน่นอนครับว่าเมื่อพูดถึงลิเธียมเนี่ยหลายคนก็คงจะทราบว่าอ๋อก็เป็นส่วนสำคัญในแบตเตอรี่ใช่ไหมครับและแบตเตอรี่เนี่ยใช้ในอะไรบ้างโอ้โหหลายอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันรวมไปถึงยานยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคตก็คือ อี วี เพราะอนาคตเนี่ย อี วี ก็มีแนวโน้มแต่จะเติบโตเติบโตใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครครองแหล่งแร่ลิเธียมเนี่ยคนนั้นก็จะสามารถควบคุมแหล่งพลังงานแห่งอนาคตได้ถูกต้องไหมครับเพราะว่าแบตเตอรี่ในปัจจุบันเนี่ยถ้าอยากให้น้ำหนักมันเบาเหมาะที่จะเอาไปทำ อี วี เหมาะที่จะเอามาทำในโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ต้องใช้ลิเธียมเพราะว่าสมบัติทางเคมีของลิเธียมเนี่ยเป็นหนึ่งในธาตุที่เบาที่สุดในตารางธาตุนั่นเองและไม่ใช่เพียงแค่ชิลีกับอาร์เจนตินาเท่านั้นนะครับที่มีแผนว่าจะจับมือเป็นพันธมิตรลิเธียมด้วยกันแต่ว่าทางทวีปอเมริกาใต้เนี่ยโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าทวีปนี้มีความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งแร่ลิเธียมที่สูงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บริเวณที่ปัจจุบันก็คือซาลาเดโอยูนิหรือทุ่งเกลือที่ใหญ่สุดในโลกของโบลิเวียว่ากันว่าที่นี่เนี่ยถ้าโบลิเวียยอมให้มีการเปิดอุตสาหกรรมทำเหมืองลิเธียมเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยจะทำให้โบลิเวียกลายเป็นซาอุดิอาระเบียแห่งลิเธียมได้เลยก็ว่าได้ดังนั้นชาติละตินอเมริกันที่เป็นมหาอำนาจลิเธียมในปัจจุบันหลายชาติก็เริ่มหันมาจับมือกันได้แก่ชิลีอาร์เจนตินาโบลิเวียแล้วก็เม็กซิโกเพื่อสร้างพันธมิตรแห่งลิเธียมใหม่ที่ออกมาแนวแนว OPEC นั่นแหละครับซึ่ง OPEC เนี่ยก็ย่อมาจาก Organization of Petroleum Exporting Countries ใช่ไหมครับแต่ผมก็ยังไม่ทราบนะว่าไอ้พันธมิตรลิเธียมเนี่ยมันจะมีชื่อว่าอะไรคิดว่าคงจะมีชื่อว่า โอเลียกมั้งครับหรือว่า Organization of Lithium Exporting Country ก็คงจะอย่างนั้นมั้งครับเอาละครับตอนนี้ผมเองก็เริ่มเหนื่อยละเดี๋ยวขอพักแค่นี้ก่อนละกันครับขอหยุดตอนนี้เอาไว้ที่โบลิเวียแล้วก็เม็กซิโกละกันครับผม ตอนหน้าผมจะพาไปพบกับเรื่องอะไรและกงล้อแห่งห่วงโซ่มาคอฟจะพาให้เราไปพบกับอะไรในตอนหน้านั้นขอให้ทุกท่านรอติดตามชมกันต่อไปได้เลยนะครับขอให้ทุกอย่างเป็นหน้าที่ของห่วงโซ่มาคอฟแล้วก็ตัวผมซึ่งเป็นผู้ถ่ายทอดเนี่ยจะนำมาถ่ายทอดกันต่อไปสำหรับวันนี้นะครับผมขอจบ Markov Talk The Memoryless Podcast อี พี ที่สองเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับผม